น้องๆน้องๆรุ่น 3 ที่เลือกเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะดูจาก character ด้วยค่ะ ก็จะเป็น character ที่ก็คือการก็จะต้องดูทั้งทักษะการเต้น แล้วก็ดูทั้ง character ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ว่าน้องบางคนเนี้ยทักษะการเต้นเขาก็อยู่ในระดับที่โอเค แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะไปทางที่มันน่ารักสดใส แล้วก็เข้ากับ unit ต่างๆ หรือว่าเข้ากับเพลงต่างๆ ของพวกเราได้ อย่างน้องบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะแบบว่าอาจจะอยากเต้นแข็งแรง อาจจะอยากแบบว่าเต้นเท่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะอ่ะให้ BT ไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกแต่ว่ารู้สึกว่าคนเนี้ยรู้สึกว่าเขามาทางเราเขามีความแบบเอ้ยมีความวาไรตี้นะมีอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบว่าดึงมาเป็นน้องในทีมเราค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวฟ่าง BNK48 รุ่นที่ 3 ค่ะ
สายลมจะไว้พันมาจากไหน ทำให้ใจต้องมันมองอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะในใจของฉันมันมีแค่เธอ เพราะว่าเธอก็คือคนสำคัญ แบบแรกของฉันไม่อาจบอกใคร ต้องบันทึกไว้เขียนไว้ทุกวัน มีแค่เพียงแต่ได้เรียนรู้ใจกัน แค่เท่านั้นก็พอ เพราะทุกครั้งยังคงเจ็บปวดเมื่อเจอเธอและฉันต้องเก็บซ่อนเอาไว้ ในใจไม่อาจเรียกร้อง เก็บความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างได้แค่มอง จะเจ็บปวดทรมานก็ไม่ให้เธอรู้
Paeyah เป็นเด็กที่ดูเหมือนไม่ค่อยชอบแสดงออกมากเหมือนคนอื่นๆ เธออาจจะดูเป็นเด็กนิ่งเงียบไม่แสดงออกอะไรมากมาย แต่เมื่อเวลาที่เธอเริ่มร้องและเต้น เธอกลับมีเสน่ห์และส่งพลังของเธอเปล่งประกายออกมามากมายทีเดียว อาจจะเพราะเคยเรียนบัลเล่ต์มาบ้าง จึงทำให้ลายในการเต้นของ Paeyah ดูเป็นคนที่เต้นได้สวยงามคนหนึ่ง โลกส่วนตัวของเจ้าน้องสาวคนนี้ก็มีความแปลกไปอีกแบบหนึ่งนั่นคือ Paeyah ชอบไดโนเสาร์
เออเหมือนตอนแรกหนูเฉยๆแค่แบบเห็นว่ามันน่ารักดีแล้วก็ เพื่อนก็มาบอกว่าหนูหน้าเหมือนไดโนเสาร์แล้วหนูก็เออมองไปมองมาหน้าตัวเองก็เหมือนจริงๆ จีจี้ก็บอกว่าหนูก็เริ่มหน้าเหมือนไดโนเสาร์น้องพิมพ์ก็บอกหนูหน้าเหมือนไดโนเสาร์อย่างเงี้ย ไดโนเสาร์มันดูเป็นอะไรที่แบบมันเป็นประวัติศาสตร์นะคะมันเหมือนมันเก่าแล้วอะไรเงี้ยมันดูแบบน่าค้นหามันเห็นตัวจริงไม่ได้แล้วแต่แบบเราก็ยังมีคนอยากรู้เรื่องของมันอยู่ แอลโลซอรัสค่ะเป็น กิน เป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อ หนัก2 ตันเลยอ่ะโอ้โห หนูมายืนอ่านเนี่ยมันก็แบบน่าสนใจทุกตัวเลยแล้วก็ มานั่งอ่านแล้วหนูก็แบบแอบเศร้าว่าแบบเออทำไมมันถึงสูญพันธุ์ไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเวลาเรา ดูพวกหนังแบบ Jurassic Park Jurassic World ที่มันแบบเกี่ยวกับไดโนเสาร์อย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วมันแบบ กราฟิกมันเหมือนจริงมากจนหนูรู้สึกแบบว่าหนูอยากเข้าไปอยู่ในแบบว่าโลกนั้น ใช่มัน ไม่รู้มันแบบไดโนเสาร์มันแปลกมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยมันก็ตัวใหญ่มาก เป็นการศึกษาของแบบประวัติศาสตร์ของโลกเราอย่างเงี้ยค่ะเหมือน ไดโนเสาร์มันมีก่อนมนุษย์ใช่ไหมมาก่อนมนุษย์ใช่ไหมคะมันเราก็จะสามารถกะแบบกะเวลาได้ว่าไดโนเสาร์อะมีมากี่ปีแล้วแล้วแบบโลกเรามีมากี่ปีอีก หนูเพิ่งรู้ว่าที่ไทยมี นี่ด้วย อยู่ไหนน้ำพุร้อน น่าไปจัง กว่าจะแบบ กว่าเขาจะสร้างโลกกว่าจะมีไดโนเสาร์กว่าจะมีมนุษย์อะมันห่างกันกี่ปีแล้วแบบโลกเราอายุกี่ปีแล้วมันทำให้เรารู้แบบระยะเวลาทุกอย่างเลยมันดูน่าค้นหาดีค่ะ ต้องเสียค่าบัตรจับมือด้วยนะคะ <laughs> ก็ รู้สึกว่าร้องดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้น
เป็นคนชอบร้องเพลงไหม
ชอบค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบ type เพลงที่หนูชอบมัน ไม่ใช่คีย์เดียวกับ BNK ที่หนูที่ร้องตอนเนี้ยค่ะเหมือนแบบ BNK คีย์มันสูงมาก ก็เลยยากสำหรับหนูค่ะ
อ๋อเป็นเพราะเราเป็นคนเสียงต่ำด้วยป่ะเสียง
ใช
ต่ำๆ
่
เนาะ
สัมพันธ์กันค่ะ เพราะว่าเหมือน เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ค่ะ ถ้าสมมติเราขึ้น stage หรือว่าออกซิงเกิลมาจริงๆอ่ะเราต้องทำได้ทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะ สมมุติ ถ้าหนูเต้นได้อย่างเดียวแล้วหนูร้องไม่ได้หนูก็อัดเสียงไม่ได้ แต่ถ้าหนูร้องได้อย่างเดียวแล้วหนูเต้นไม่ได้หนูก็อัดเสียงได้แต่หนูก็ไม่สามารถขึ้นโชว์มาเต้นได้อย่างเงี้ยค่ะมันต้องทำให้ได้ดีทั้งสองอย่าง ดีที่สุดของเรา เหมือนคนอื่นตั้งแต่เด็กๆเหมือนเพื่อนหนูอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบ อ่ะปหนึ่งอยากเป็นเชฟปสองอยากเป็นไกด์ปสามเป็นเงี้ยแต่หนูตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้เลยค่ะหนูแบบว่ามีความคิดที่อยากเป็น ดารามาตลอดดารานักแสดงผู้วงการบันเทิงอะค่ะดารานักแสดง เต้นร้อง
ชอบการแสดง
ใช่ค่ะ แต่หนูก็เป็นคนขี้อาย นิดนึงเหมือนช่วงแรกๆใช่ไหมคะ ที่หนูซ้อมกับพวกพี่ครูก็เหมือนที่เข้าหอแรกๆเลยค่ะ เหมือนเขาซ้อมกันดึกมากตอนแรกหนูก็แบบซ้อมกับเขาแต่ว่าพอหลังๆเราหนูรู้สึกแบบ ร่างกายมันจะไม่ไหวแต่ก่อนเพราะแบบเขาแบบแทบไม่ได้นอนเขานอนเช้ากันทุกวันหนูก็แบบไม่ไหวหนูก็เลย ไม่ได้ซ้อมหนักขนาดนั้นก็พยายาม ฝึกซ้อมท่าให้แม่นแต่ว่าก็ซ้อมเท่าที่ซ้อมได้ค่ะเหมือนวันอังคารโรงเรียนหนูจะมีหยุดใช่ไหมคะ เป็นหยุดรอดอค่ะหนูก็ไปซ้อมในวันนั้นวันอังคารเนี่ยค่ะ หนูเคยไป ดูวิดีโอหนึ่ง แล้วเขาก็แบบว่า พูดประมาณว่าเหมือนเวลาเขาจะพัฒนาอะไรอ่ะเขาจะ ไม่เลือกที่จะ วิ่งไปให้สุดแรงแต่ว่าเขาเลือกที่จะแบบเดินช้าๆไปทีละก้าวเพื่อให้แบบรับรู้ถึงทุกรสของชีวิตเขา Paeyah ค่ะ